สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่ผมคนเดิมแวรี่มอเรานะฮะ หรือว่าปื้มนั่นเอง วันนี้ก็อยู่กับเกม Chivalry ภาค 2 นะครับ ก็จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ได้ดู 32 vs 32 ไปแล้วนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นลองมาเล่น Free for All ครับ ก็น่าจะแบบฆ่ากับใครก็ได้เลยไม่มีทีมนะครับผม เพราะว่าสาเหตุที่ไม่เล่น 40 คน เพราะว่าก็คงคล้ายกับ 32 vs 32 นะครับ เพราะงั้นอีกโหมดหนึ่งที่จะไปลองก็คือ Free for All ครับ ไปกันเลย ไป เอาละครับ เป็นเกมที่หาห้องไวเอาเรื่องนะ น่าจะได้รับความนิยมอยู่ปะแต่ว่ามันเป็นช่วงฟรีด้วยเนาะ เกมมันเลยแบบว่าหาห้องไวนะครับ โอเค ก็อันนี้คือโหมด Free for All ก็คือตีกับใครก็ได้เลยถูกไหม5 kill till victory คืออะไรมาจังหวะนี้เราสามารถเสือก2คนนี้ได้เลยถูกไหมเอาเฮ้ยมันจะมาเสือกเรา มันจะมาเสือกเรา มันจะมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษขอโทษ มันเป็นมีดสั้นนะนี่ มึง มันห้าว เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น อะไรอะ มึงลุมกูเหรอ ฮัลโหล อ้าว จบเกมแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่กูเข้าเกมมาได้แค่ประมาณไม่ถึง1นาทีจบเกมแล้วเหรอ มาดิวะ เสือกได้ไหมเราเสือกได้ไหม เราเสือก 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 เสือกครับ เสือกครับ เราเสือกคู่นี้ เสือก เราเสือก อู้มาดิบล็อกอะ บล็อก โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันมาเสือกเรา มันมาเสือกเรา เฮ้ยอย่า ใจเย็น นี่ไงครับ นี่ไงครับ อุ้ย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 มึงอะข้างหลังอะข้างหลัง อุ้ย what the fuck 1-1เหรอ จะคิดจะ 1-1เหรอ เฮ้ยจะเฮ้ย บล็อกไปก่อน บล็อกไปก่อนครับ บล็อก บล็อกส่วน เฮ้ย โอ้โห มันเร็ว มันเร็ว นี่ครับ บล็อกไปดิ บล็อกไป เฮ้ย ถีบไปหนึ่ง ถีบไปหนึ่ง โดนรัวๆนะ โดนรัวๆนะ นี่ครับ ก็มาดิครับ มึง ตาย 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 เอาโอ้โห ตรงนี้นัว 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 นี่ นี่นัว อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษ ขอโทษ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าลุมกูดิ ได้สองหัว ได้สองหัวไปดิครับ เฮ้ย นี่ไงครับ เอาไปดิครับ เอาไปดิครับ มาอีกหนึ่งเหรอครับ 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 มาอีกเหรอครับ เข้ามาเรื่อยๆ เข้ามาเรื่อยๆได้เลยครับ เข้ามาเรื่อยๆได้เลยครับ เข้ามาเรื่อยๆ เข้ามาเรื่อยๆ เอ้ย เข้ามาดิ มาด่าหน้ากันเข้ามา ด่าหน้ากันเข้ามา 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 มาดิ เครื่องติดแล้วนะ เครื่องติด เครื่องติด หล่อยเขา หล่อยเขาเครื่องติดแล้วนี่ มาดิ มาดิ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย บล็อก เอาดิ เอาเหรอ โอ้ย โอ้โห เราได้หลายคิวเอาเรื่องนะ โอ้โห มึงยิงอย่างเดียวเลยเหรอ มึงกด นั่นแหละครับ สวยครับเพื่อน โอ้ มาแล้วก็มากูต่อ โอ้ย โอ้ยเฮียนี่เก็บ3เลยเหรอตรงนี้ของมันตบตรงนั้น3ศพเนี่ย เอาแล้วเว้ยเสือกครับผมโอ้โห เฮ้ยไอตัวยิงธนูนี่มันเอ้ย เอาเด เอาเด อุ้ยจะถีบจะถีบจะถีบแต่มันตายโกโอ้ยแต่เราตายโกนนะ ทำไมเขาเลือกสู้ไปคู่ๆเรานัวอยู่แล้วครับเรานัวอยู่แล้วครับเอ๊ะจะไปเสือกเขาจะไปเสือกเขา นี่ครับมาเสือกครับผมมาเสือกครับผมสายเคลมสายเคลม สายเคลม <laughs> มึงเจ็บกันหมดเลยสินะนี่ครับ นี่อู้บล็อกไปหนึ่งอุ้ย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 มันเอาเรื่องอุ้ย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 มันฟันอุ้ยอุ้ยมันโหด มันโหดจังวะ เฮ้ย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 สามทหารเสือสามทหารเสือเฮ้ยนี่ไปหลอยเขาเหรอนิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดี นิสัยไม่ดีเลยนิสัยไม่ดีเลยนะไปหลอยคนอื่นนิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดี ถีบไปหนึ่งนิสัยไม่ดี นิสัยไม่ดี นิสัยไม่ดี นิสัยไม่อู้อู้อู้ นี่แอะ <laughs> ผมมาเสือกแล้ว มาเสือกแขนขาดอุ้ยเฮ้ยอะไรอะไรนั่นแหละสวยอู้ แขนขาด มาดิจะ1-1เหรอจะ1-1จะ1-1เหรอครับจะ1-1เหรอครับ จะ1-1เหรอครับเฮ้ยจะถีบไปหนึ่งครับอุ้ยมันถีบเรา ถีบกลับ ตายไหมครับคิดจะสู้เหรอจะสู้เหรอ ถีบไปครับ นี่ครับมาดิก็มาดิ ก็มาดิครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นเขาสามคนมันไม่ลงตัวสามคนมันไม่ลงตัว นี่อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยเราโดนอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราโดนอะไรอู้เยอะเยอะเยอะอู้ อยู่ดีก็มากันเต็มเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาจากไหนมาจากไหน จะเอาเหรอจะเอาเหรอ ถีบไปดิ นี่ไงเฮ้ยขอโทษสวย <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงแรง แรงแรง สวยเลยครับสวยครับ สวย โอ้ เฮ้ย เฮ้ยปาดดิ เฮ้ยยังไม่ตายหรอกเว้ยยังไม่ตกโอ้โอ้โอ้ หัวขาด เฮ้ย มาดินี่มาดิข้างหลังมึงอะข้างหลังมึงอะข้างหลังมึงฟันอยู่ข้างหลังมึงฟันอยู่ข้างหลังมึงอะนั่นแหละนั่นแหละครับมาช่วยกันครับมาช่วยกันมาช่วยกัน มาช่วยกัน โอ้โอ้ มาดิ เอาดิเอาดิเอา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 ดิครับ ทีไปหนึ่งครับนี่ไงนี่ไงเต็มเต็มอุ้ยมาอีกแล้วเหรอมาอีกแล้ว มาดิ มาดิเกมกะจังหวะ มาดิ โอ้โหโอ้โห นี่มาดิ มาดิ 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 เฮ้ย หลบไปดิ หลบ มันจะทำมา จะมาบล็อกเหรอทำมาบล็อก ทำมันอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยโดนได้ยังไงอะกดบล็อกแล้วอะ แม่งเอ้ย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโหมด Free for All นะ เหมือนจะต้องเป็น 35 คิวป่ะถึงจะชนะนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม Chivalry อ่านว่าอย่างนี้บอกว่าสำหรับภาค 2 นะครับ ก็เมื่อวันนี้มาลองกันโหมด Free for All นะครับผมก็เป็นเกมที่รู้สึกว่า มันเป็นเกมกะจังหวะ คือถ้าใครชอบก็อาจจะชอบนะ ใครที่ไม่ชอบก็อาจจะไม่ชอบเลย เพราะว่าเกมมันแบบว่าแนวแบบกะจังหวะฟุบฟับอะไรเงี้ยนะครับ ก็สุดท้ายนะครับ ขอฝาก live stream สด Facebook ด้วยนะครับ ที่แฟนเพจ Fairy Moral นะครับ สตรีมทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลาบ่ายเป็นต้นไปนะครับ อาจจะมาสายบ้างนะครับผมถึงประมาณสัก4โมงครึ่ง5โมงเย็นอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะก็ฝากกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับผมรับชมกันใหม่ที่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ